รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชุมชนเล่าเรื่องค่ะพี่ซ่อนค่ะได้เดินทางมาที่ชุมชนใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดนพื้นที่ที่ติดชายแดนประเทศมาเลเซียและที่นี่คือบ้านซาโฮตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่พี่ส้นจะพาไปชมวิถีชีวิตและสัมผัสถึงกลิ่นอายของธรรมชาติที่บ้านซาโฮหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่สุดเขตแดนประเทศไทยบ้านซาโฮค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายอย่างน้ำตกทานน้ำทิพย์น้ำตกรูปหัวใจ จุดชมวิวทะเลหมอกที่มีความสวยงามของตำบลทานน้ำทิพย์เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะเพราะว่าเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกใต้ตงที่ตั้งอยู่หมู่ที่สี่บ้านจารอซูซูชมทิวเขาร้อยลูกนะคะสลับซับซ้อนอย่างสวยงามแบบสามร้อยหกสิบองศาและชมวิวสองแผ่นดินชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกกลางสวนยางพาราและรวมไปถึงชมความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแดนใต้ค่ะขอบอกเลยค่ะว่าก่อนที่เราจะชมความสวยงามของทิวเขาร้อยลูกนั้นนะคะเราก็ต้องสัมผัสกับการเดินทางที่ไม่ธรรมดากันก่อนค่ะเพราะว่าต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงกับเส้นทางที่มีทั้งถนนลาดยางถนนดินลูกรังลัดเลาะเข้าสวนยางพาราของชาวบ้านขึ้นไปชมความสวยงามของทิวเขาพอมาถึงบอกได้คำเดียวว่าว้าวมากเลยค่ะ ส่วนบ้านซาโฮค่ะที่พี่ส้นนะคะจะพาคุณผู้ชมมาในวันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะเพราะว่าบ้านซาโฮนะคะก็เป็นชุมชนเล็กๆของคนไทยเชื้อสายจีนกวางใสซึ่งเป็นพื้นที่ห่างจากตัวเบตงประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรค่ะแต่ใช้ระยะทางที่ต้องเดินทางเข้าแบบตื่นเต้นและรวมไปถึงความท้าทายกันเลยทีเดียวนะคะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่าเขาฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหวค่ะแต่ที่สัมผัสได้นะคะคือความสมบูรณ์ของธรรมชาติเราใช้เวลาจากตัวอำเภอเบตงถึงบ้านซาโฮประมาณชั่วโมงกว่าๆก็มาถึงสำนักสงฆ์สันติราชคีรี พุทธศาสนสถานแห่งแรก และแห่งเดียวของตำบลธารน้ำทิพย์ค่ะ และก็เป็นสำนักสงฆ์แห่งเดียวที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เป็นพื้นที่ของนายพรชัย และนางถนอมมงคลรัตนมณี สองสามีภรรยานะคะ ที่ได้บริจาคพื้นที่บางส่วนของตัวเอง บริจาคให้เป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนรวมของชุมชนค่ะ ซึ่งการสร้างสำนักสงฆ์นะคะ ก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านที่ช่วยกันสร้างและรวมไปถึงชักลากยกองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่มาเป็นพระประธานและรูปหล่อของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาประดิษฐานอย่างสำนักสงฆ์แห่งนี้ล่ะค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านนะคะได้กราบไหว้สักการะบูชา ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะพี่ซ่อนค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาที่ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนนั่นก็คืออำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดใครนะคะที่มาเที่ยวในพื้นที่ของเบตงจะต้องเที่ยวในแหล่งไม่ว่าจะเป็น อุโมงค์เบตง ไม้ดอกเมืองหนาวแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักอีกหนึ่งชุมชนนั่นก็คือตำบลธารน้ำทิพย์นะคะและตอนนี้พี่ซ่อนก็อยู่ที่หมู่บ้านซาโหเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าบ้านซาโหเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวที่ยังไม่มีไฟฟ้าแล้วก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะเดินทางมาลำบากแต่ถ้าเกิดว่าใครมาถึงในพื้นที่ของซาโหแล้วหนึ่งจะต้องประทับใจเพราะที่นี่ค่ะธรรมชาติแบบอุดมสมบูรณ์มากๆเลยและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับพี่หลำนะคะสวัสดีค่ะพี่หลำคะ
สวัสดีครับ
พี่หลำนี่คะก็จะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านที่จะมาพูดคุยถึงความเป็นมาของซาโห
ครับผม ครับ
ก่อนอื่นเลยคำว่าซาโหนี้ถ้าความหมายนี่แปลว่าอะไรคะ
ครับ ซาโห่นี่เป็นภาษากวางไสครับ
อืมภาษาจีนใช่ไหมคะ
ตั้งแต่บรรพบุรุษครับผม
ค่ะ
ครับ คำว่าซา ก็คือทรายครับ ห่อก็คือน้ำ ก็คลองสาย
อืม
แปลว่าคลองทรายครับ
อ๋อ
อืม ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตตลอดที่เส้นทางที่เราเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน ข้างหนึ่งที่มันจะเป็นแบบเหวใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีเป็นสวนทุเรียนตลอดสองข้างทางถ้ามองลงไปข้างล่างก็จะเป็นลำธาร
ครับ ครับผม
เป็นลำคลองตรงนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าซาโฮก็คือว่าเป็นคลองทรายนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นที่มาและแต่เดิมเลยค่ะพื้นที่ที่นี่อะมีประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี้ยค่ะ จากอพยพมาจากเมืองจีนตอนนั้นประมาณกี่ครอบครัวได้คะ
ครับผม ที่ทีแรกที่ย้ายมาก็มี เก้าสิบเจ็ด ประมาณ
ประมาณ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็
กี่ปีได้แล้วคะที่
ก็ประมาณ แปดสิบ ปีครับก็
อืม
เป็นรุ่นปู่ครับที่มา
ค่ะ
อพยพมาจากจีนแดง
อืม ก็มาจับจองพื้นที่ที่นี่
ครับผม
เหตุผลที่มาจับจองในพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าอะไรเอ่ยตอนนั้น
เหตุผลที่ว่ามาจับจองเพราะว่าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วเราไม่มีที่ทำมาหากิน
อืม ก็แสดงว่าแต่ละเอ่อพื้นที่ที่ครอบครัวได้ไปจับจองเนี่ยก็จะมีแบบเจ้าของชัดเจนในส่วนของตรงนี้ก็จะเห็นว่าอาชีพหลักๆของที่นี่ก็คือ
ครับผม ครับ ตัวแรกๆครับ เรื่องก็ส่วนมากจะทำเกษตรเรื่องปลูกยาง
อืม ปลูกยาง
ครับ ใครตอนหลังนี้ลูกหลานก็เริ่มจะมีการขยายไปผลไม้ครับ
อืม
มังคุดทุเรียนครับ
โดยเฉพาะราชาผลไม้เนี่ยเพราะว่าตลอดสองข้างทางที่เราได้เดินทางมาเนี่ยสิบกิโลก็จริงแต่ใช้ระยะเวลาเดินทางเข้ามาถึงณที่ตรงนี้ประมาณก็เกือบชั่วโมงหนึ่งนะพี่ส้อนเดินทางเข้ามาแต่เราจะเห็นว่าจะเป็นสวนทุเรียนกันเยอะแน่นอนแสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบเจ้าของทุเรียนกันเยอะมากเลยทีเดียว
ครับผมครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังคิดอยู่ว่าทางหนทางลำบาก
อา
เช่นทุเรียนถ้าเราได้ผลแล้วเราตัดหนามจะช้ำครับเวลาขนออกไปโยกถนนไม่ดีครับ
จะ อา ใช่ๆแล้วเหมือนเนี่ยค่ะพอถึงทุเรียนที่มันพอที่พร้อมที่จะออกขายแล้วแหละออกไปสู่ท้องตลาดเรามีการขบวนการตรงนี้ยังไงคะเพราะว่าด้วยที่พี่ส้นมาเองนี่พี่ส้นก็เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะแบบลำบากนิดหนึ่งนะกับการเดินทางสัญจรเนี่ยค่ะ
ก็คือส่วนมากจะจ้างเขามาตัด แต่ว่ารถเราขนเองบางครับ
อืม
คนตัดก็จ้างเขา
อืม
ครับ
และแน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตั้งแต่ที่พี่ส้นบอกตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าพื้นพื้นที่ของซาโหเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เดียวเท่านั้นถ้าพูดถึงในตัวของเบตงที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับ
และตรงนี้เราเราแบบดำรงชีวิตยังไงคะถ้าพูดถึงไฟฟ้านี่มันก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญในส่วนของการดำรงชีวิตของเราด้วยนะค่ะ
ครับ ก็ชาวบ้านทุกคนเดี๋ยวนี้เขาเริ่มจาก เอ่อ เมื่อก่อนอ่ะใช้ตะเกียงแก๊ส
อืม
แต่สมัยนี้เจริญขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ใช้หม้อแบตไงครับ
อา อืมแล้วแบบนี้ในส่วนของโซลาร์เซลล์ก็ดีหรือว่าเป็นหม้อแบตเตอรี่เนี่ยค่ะก็คือว่าเฉพาะบ้านใครบ้านมันหรือว่าเป็นของชุมชนที่แบบใช้ร่วมกันคะ
บ้านใครบ้านมันครับ
อ๋อแล้วอย่างงี้ค่าใช้จ่ายยังไง
คือโซลาร์เซลล์ก็ดีไปอย่างคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ลงทุน
อืมแต่ว่าเราติดตั้งใช่ไหมลงทุนครั้งแรกประมาณเท่าไรได้คะ
ครับผม ประมาณ สองสามหมื่นนะ
อ๋อสองสามหมื่นครั้งแรกหลังจากนั้นก็สามารถที่ใช้ได้เลย
ครับ
แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือพอเข้าสู่หน้าฝน อ่าตรงนี้เราจะทำยังไงคะเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
หน้าฝนก็ใช้แบบประหยัดหน่อยครับไฟอ่ะก็คือเราก็ไม่สามารถดูทีวีได้ใช้ไฟแสงสว่างได้
อืม อืม
ครับ
แสดงว่าทุกบ้านที่พี่ส้นเดินทางเข้ามาในชุมชนที่เนี่ยค่ะก็คือเป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยใช่ไหมคะของซาโฮ
ครับ
จะไม่มีไฟฟ้าเลยสักหลังเดียว
ครับ
และอีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคล้ายๆกับว่าความภาคภูมิใจของชาวบ้านของบ้านซาโฮที่ได้มีสำนักสงฆ์เกิดขึ้นที่นี่อย่างที่เรายืนอยู่ณจุดตรงนี้สำนักสงฆ์ที่เนี่ยค่ะเริ่มมาได้ยังไงคะ
ก็สำนักสงฆ์เนี่ยก็นี่เริ่มด้วยความคิดของนายพรชัยแล้วก็พวกผมชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ว่าเออทางน้ำทิพย์ตำบลทางน้ำทิพย์ยังไม่เคยมีวัดสำนักสงฆ์ครับผมครับผมนี่
ไม่มีเลยใช่ไหมคะเหมือนกับตัวของตำบลเองก็ไม่มี
ครับครับครับ
อืมค่ะ
นี่ก็พี่ช่างขาวแกก็เลยเอ่อคิดว่าจะบริจาคที่
อืม
ก็เลยเชิญท่านพระอาจารย์มาดูที่ดูเสร็จแล้วพระอาจารย์โอเคก็
ก็เลยได้มาเป็นจุดของสำนักสงฆ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธ
ครับ ครับ
อยู่ณบนยอดเขาก็ว่าได้นะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยถ้าเกิดว่ามาเอาทานน้ำทิพย์มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
ครับ ทางน้ำทิพย์แล้วครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็มีอันดับที่หนึ่งก็คือสระบัวแดง
สระบัวแดงค่ะ
นะครับ อยู่ทางนั้นอยู่ทางโซนหมู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถวนเวียนมาเที่ยวแบบเชิงแบบว่าหนึ่งวัน
อา
วนวนมาได้ครับ
ค่ะ
คือทางสระบัวแดงทางซาโฮทางนี้ก็มีสำนักสงฆ์แล้วก็
มาที่นี่
ครับ
ค่ะ
น้ำตกหัวใจน้ำตกทางน้ำทิพย์
อา ค่ะ
แล้วก็วนออกไปใต้ตงก็ทะเลหมอกครับที่ใต้ตงนะเขาอะไรสามร้อยยอด
อา อาค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะคะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเชื่อค่ะว่าหลายๆท่านยังไม่รู้จักแล้วก็อาจจะยังไม่เคยได้มาสัมผัสแต่พี่ซ่อนอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสได้มาสัมผัสนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของอำเภอเบตงซึ่งตั้งอยู่ในตำบลทาน้ำทิพย์นั่นก็คือหมู่บ้านซาโฮก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติแล้วก็พี่น้องที่นี่ก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะพี่ซ่อนก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ได้มาพูดคุยในเรื่องราวของหมู่บ้านซาโฮที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ บ้านซาโฮหมู่บ้านเล็กๆนะคะที่อยู่กันไม่กี่ครัวเรือนท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ชาวบ้านใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะประกอบอาชีพทำสวนยางพาราทำสวนผลไม้บนภูเขาที่สำคัญนะคะบ้านซาโฮไม่มีไฟฟ้าใช้ที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์ค่ะและไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่ทุกคนมีวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็ความสุข ชุมชนที่นี่นะคะ อาชีพหลักๆก็คือการทำสวนการทำเกษตร แต่วันนี้คุณผู้ชม นอกจากที่พี่ต้นจะพาคุณผู้ชมดูระหว่างสองข้างทางที่เป็นสวนทุเรียนกันแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านซาโห่ก็คือการเลี้ยงไก่
ไก่ตอนครับ
ตอน ทำไมถึงไก่ตอนคือยังไงคะอยากให้พี่หลังได้ขยายความตรงนี้ค่ะ
อืมจริงๆแล้วไก่ตอนเนี่ย ก็คือเอาไก่ ไก่พื้นบ้านนี่แหละหรือว่าไก่ไก่อะไรก็ได้นะ
ค่ะ ไก่พื้นบ้านพื้นเมืองไก่เนื้อไก่เบตงได้หมด
อ่า อืม ใช่ทีนี้เราก็เลี้ยงเลี้ยงมาพอไก่มันเป็นหนุ่มแล้ว
ค่ะ
เป็นหนุ่มแล้วทีนี้เราก็ ทำหมันให้เขา ทำหมันให้เขานะก็คือไป
อ๋อ
ไปให้ให้คนที่ตอนเป็นน่ะก็คือไปเจาะรูนะที่ที่สันไอ้ที่ซี่โครงอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็ไปเอาลูกอัณฑะมันออกมา
เดี๋ยวนะคะจะให้พี่หลัง ลองบอกดูว่า
เนี่ย
เวลาเขาตอนไก่อะทำยังไง
เนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อนี่รอยตอนแล้วใช่ปะอ๋อยัง
จะตอน ไม่ไม่ไม่นี่ยังไม่ตอนคือเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยเขาจะดึงขาเนี่ย ขาเนี่ยเนี่ยขาเนี่ยปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วก็เอา
อ๋อจะอยู่แถวๆนี้
จากตรงเนี้ยตอน
ใช่ แล้วก็มีกรีดเข้าไป
เจาะรูเข้าไป
ค่ะ
กรีดเข้าไป
เจาะรูเข้าไปแล้วก็ทีนี้ก็คือไปหาลูกอัณฑะ
อืม
แล้วก็
ก็เอาลูกอัณฑะมันออกมา
ออกมาแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เย็บ
สองลูก ไม่เย็บไม่เย็บ
ไม่เย็บเลย
อ๋อมันสมานเอง
ทีนี้ก็คือปอบปุ๊บไม่คือเนี่ยเราดึงอย่างเงี้ยเจาะเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
พอเราปล่อยปุ๊บมันมันจะปิดเลย
อ๋อ
แผลมันจะปิดสมานปิดเลยปิดเองเลย
แล้ว แล้วมันมีเลือดออกไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วมันก็ฟื้นเลยไม่ต้องแบบ
ใช่ก็คือปล่อยเลย
ปล่อยก็เดินได้เลยปกติ
ปล่อยเดินได้เลย
อ๋อ ก็คือว่าเราทำเฉพาะแต่ตัวผู้เท่านั้น
ข้างใน
ใช่ครับใช่ครับ
ที่จะตอน
ใช่
ตัวเมียตอนได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับตัวเมียตอนไม่ได้
มันไม่มีรวมท่าไม่
อ๋อตัวเมียตอนไม่ได้แล้วพอตอนปุ๊บมันแตกต่างกับไอ้ไก่ที่เราไม่ตอนยังไงคะหมายถึงว่าขายได้ราคาดีกว่าหรือว่ายังไง
อืมแน่นอนครับเรื่องราคานี้ก็สูงเท่าสูงขึ้นมาอีกสองสองเท่าสามเท่า แต่เวลาการเลี้ยงอ่ะมันก็ยืดออกไปอีกเป็นปีนะ
เอาง่ายๆเลยสมมุติว่าถ้าเรามาเบตงแน่นอนเลยว่าขึ้นชื่อก็คือไก่เบตงแต่พอเราเอาไก่เบตงนี่แหละมาตอน
อืม ใช่
จากที่ว่าเราขายไก่เบตงกิโลละเท่าไหร่
ปกติไก่เบตงนี่ก็คือเขาขายกันทั่วไปก็คือสองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทกิโลแล้วพอเรามาทำมันตอนปุ๊บจากสองร้อยกว่าบาทเป็น
กิโลหนึ่ง แต่ แต่ถ้าเราเอาไก่เบตงไปตอนเสร็จ
ค่ะ
นะเลี้ยงต่อให้มันสวยสมบูรณ์
ค่ะ
นะประมาณ แปดเดือนขึ้นไปหกเดือนถึงแปดเดือนขึ้นไปนี่ก็คือจำหน่ายได้ราคา
อืม เป็น
กิโลละเจ็ดร้อยบาท
โอ้โหก็ถือว่าเกินเท่าตัวอีก
ครับ
แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันก็จะเพิ่มระยะเวลาการเลี้ยงดูเพิ่มขึ้น
อ่าใช่ใช่ต้องเพิ่มเวลา
ใช่ใช่
จากที่เราเลี้ยงไก่นี่กี่เดือนนะคะที่เราแบบจำหน่ายพร้อม
ปกตินี่ก็คือห้าเดือน
ห้าเดือนแต่พอเรามาตอนปุ๊บ
นะ อืม
มันก็จะเพิ่มเป็นแปด
เป็นแปดเดือนหรือว่าหนึ่งปี
แปดเดือนเก้าเดือน
นี่แหละคือวิธีการ ตอนไก่แบบโบราณ ภูมิปัญญาชาวบ้าน นะหนึ่งเดียวในเบตงนะครับ อาจารย์ห้า ฮะ นี่แหละ ผ่าเอาสดๆเลยนะฮะ ต้องผ่าเอาลูกอัณฑะออกมานะ ไม่ใช่ไก่ตอนที่เขาฉีดยา นะ อืมไอ้นี่ทำหมันโดยแท้เลยนี่ ไก่ตอน นะตอนสดๆ แท้ๆเลยภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย เนี่ยแบบโบราณ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาลูกอัณฑะออกมา นั่นแหละลูกอัณฑะออกมาแล้วเนี่ย นั่นแหละตัดออกมา นี่แหละนี่แหละลูกอัณฑะสองลูกนะครับยังมีอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่อย่างตัวนี้ นี่อย่างตัวนี้
อ่ะ
อย่างตัวเนี้ยสามเดือน
อันนี้ตอนแล้วยังคะ
ตอนที่เราโตตอนเนี้ยสามเดือนสามเดือนเนี่ยตอนเสร็จแล้วตอนนี้ก็อีกสี่เดือนเจ็ดเดือนแล้วประมาณเจ็ดเดือนแล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้คือตอนแล้ว
นะตอนแล้วเนี่ย สังเกตดู
อ๋อ ตัวจะใหญ่
ตอนแล้วจะตัวใหญ่ไก่มันจะตัวใหญ่นะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วขนมันจะแววสวย
อ่าค่ะ
แล้วหงอนเนี่ยสังเกตดูหงอนเนี่ยจะยุบหมดเลย
อ่า
ไม่เหมือนกับไก่ตัวผู้ทั่วไปเนี่ยหงอนมันจะใหญ่
อ๋ออัน อันนั้นยังไม่ตอนใช่ป่ะ
อ่านั่นยังไม่ตอน
อ๋อ
นี่แหละตัวเนี้ยตอนมาแล้วก็คือหงอนเนี่ย
อืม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 
นะ
แล้วเราจะดูไหมดูได้ไหมคะว่าต้องแบบไก่ขนาดไหนที่อายุหรือว่าอันเนี้ยสมควรตอนได้หรือว่าอันเนี้ยสมยังยังไม่ถึงเวลาที่มันจะตอนมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าตอนที่ ใกล้จะได้ตอนเนี่ยก็คือเนี่ยหงอนเนี่ย หงอนหงอนแกเนี่ยเจริญพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
ไก่อ่ะมันจะอ้าอย่างเงี้ย
อ๋อคือตอนได้
มันจะอ้าอย่างนี้อ่าพออ้าอย่างเงี้ยถึงจะตอนได้อย่างตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ย
อืม
ตัวเนี้ยยังตอนไม่ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อมันยังไม่อ้า
เนี่ยยังเล็กเลยใช่ไหม
ค่ะ
เออถ้ามันเล็กแล้วมันจะอ้าอ้าออกมาเยอะ
อืม
แล้วทีนี้มันเริ่มขันคือพูดง่ายๆเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว
อ๋อ ก็ต้องสังเกตมันด้วย
อืมทีนี้ก็เลยเอาไปตอน
ค่ะ
นะ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องรสชาตินะคะในเมื่อราคาพอไก่เรามาทำเป็นไก่ตอนปุ๊บราคาก็พุ่งสูงปู๊ดขึ้นมาแล้วเรื่องรสชาติ อร่อยไหม
เรื่องราคานี่ก็สูงขึ้น
ใช่
แต่คุณภาพของไก่เนื้อไก่ทุกอย่างนี่มันก็คือคุณภาพมันสูงขึ้นนะ
อืม
ไก่เนี่ย คือ เวลามันก็เลี้ยงยาวขึ้น แต่ที่นี้เนื้อมันจะแน่น
ค่ะ อืม
จะเวลาเคี้ยวนี่จะเหนียวนิดๆอ่ามันจะน้อย
อืม ไม่มีมันเลย
แล้วทีนี้ก็คือมีความหอมความอร่อย
อืม อื ม
คือความอร่อยของเนื้อไก่อ่ะ
อืม
นะก็คือปกติคุณมากินไก่เบตงอ่ะไก่เบตงอ่ะนักท่องเที่ยวมากินไก่เบตงแล้วก็บอกว่าสุดยอดแล้ว
ขึ้นสุดยอดแล้วอร่อยแล้ว
สุดยอดแล้วแต่ถ้าคุณกินมาถึงเบตงนี่มาถึงบ้านซาโหเนี่ย
อ๋อ
กินไก่เบตงอ่ะเอ้ยกินไก่เนี่ยไก่ตอนเนี่ยคือสุดยอดของไก่เลย
กินไก่ตอน สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีก
สุดยอดสุดยอดของไก่เลย
โอ้คุณผู้ชม
ก็คือถ้าคุณกินแล้วนะ แน่นอนเลยมีความความหอมในไก่อ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องจิ้มอะไรนะ
อืม
กินแล้วมันจะมีความหอมเหนียวหนึบอร่อย
ค่ะ พี่ดีค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของหมู่บ้านซาโหใช่ไหมคะ เพราะถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวพื้นที่ที่เนี่ยจะต้องมาเช็คอินตรงนี้ ใช่ไหมคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ๆเพราะว่าที่นี่นะคะ
เพราะว่า
ตอนเช้า ถ้า ตอนนี้ที่เรามานะคะ มันจะเป็นช่วงบ่ายอะค่ะ
อา
พอเป็นช่วงบ่ายเราก็จะเจอแต่แดดนะคะ เพราะตรงนี้จะร้อนมาก แต่ถ้าเกิดว่าน้องมากันช่วงเช้า ๆ นะคะ ประมาณ หกโมงอะค่ะ
อาตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นหมอกนะคะเราสามารถที่จะถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นจุดเช็กอินที่ดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะมีสถานที่ตรงเนี้ยค่ะ
อ้อ
ที่เวลาใครขับรถผ่านเข้าไปผ่านมานะคะ มันสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วออกมาวิวจะสวยมากค่ะใช่ค่ะ
สวยเลย
แล้วมองออกไปนะคะตรงนี้มันจะเห็นเหมือนกับว่าช้างนอนหมอบอยู่นะคะ
เหมือนกับ ค่ะ อาเหมือนกับที่เมื่อกี้ที่เราได้ไปพูดกันในส่วนของที่สำนักสงฆ์ว่า
ค่ะ
เขาจะเรียกว่าภูเขาช้างนอน
ใช่ค่ะถ้า
หรือว่าจะเป็นช้างคู่ก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วแต่มอง
ถ้าเรามองมาจากฝั่ง ฝั่งของสำนักสงฆ์นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าช้างเนี่ยมีอยู่สองเชือก
ค่ะ กำลังนอนอ๋อ
ก็คือตามกันอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้อง
ค่ะ
น้องนั่ง นั่งรถหรือว่าขับรถมาฝั่ง ฝั่งของพี่นะคะ
ฝั่งทางนี้
ก็คือเราจะมองเห็นว่าเหมือนกับว่าช้างเนี่ยนอนหมอบอยู่อะค่ะ
นอนอยู่ ก็จริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่เอ่อพี่ดีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงพี่ๆทุกท่านที่ของบ้านซาโหบอกว่าเนี่ยจะเป็นภูเขาช้างนอน หรือว่าภูเขาช้างคู่นี่แหละ และอีกหนึ่งอย่างก็คือว่านอกจากที่พี่ดีบอกว่ามาตอนเช้าเราจะเห็นทะเลหมอก แต่ว่าถ้าเรามาตอนนี้ในช่วงบ่ายแบบนี้ค่ะ เราจะดื่มด่ำกับธรรมชาติ เพราะว่าเป็นภูเขาแบบรอบทิศทางเลยทีเดียวแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าจะมาช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงไหนซาโหก็สวยทุกเมื่อค่ะ ที่สำคัญก็คือธรรมชาติแบบสุดยอดมากๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่น้องที่นี่ก็พร้อมนะคะ ที่จะต้อนรับทุกท่านค่ะ ได้มาเที่ยวมาสัมผัสมาถึงดูถึงวิถีชีวิตใครที่รักแบบ adventure ใครที่ชอบแบบการเกษตรก็มาได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ให้พี่ดีแบบในฐานะเป็นตัวแทนเลยของหมู่บ้านซาโหแบบเชิญชวนเลยว่าเนี่ยหมู่บ้านเรามีดีนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวนอกจากมาเที่ยวในส่วนของตัวเมืองเบตงแล้วก็อย่าลืมที่นี่ค่ะหมู่บ้านซาโหในพื้นที่ของตำบลทานน้ำทิพย์
ค่ะ ก็ขอแนะนำนะคะ ท่านที่สนใจหรือว่าต้องการที่ชีวิตวิถี มาเยี่ยมชมชีวิตวิถีการดำเนินชีวิตของชาวบ้านที่สาโห่นะคะ ที่นี่เราจะอยู่แบบธรรมชาติมากเลยค่ะ ทางเข้าออกของเรานี้จะลำบากนิดหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังเรียกร้องที่จะทำ อยากได้ถนนแล้วก็ไฟฟ้านะคะ ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ท่านที่ เอ่อ เราอยากให้เป็นเหมือนกับว่า อยากให้ท่านที่มี มี เขาเรียกอะไรนะคะ ก็คือแบบให้
อยากจะแบบช่วยพัฒนาให้หมู่บ้านของซาโหเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเพราะถ้าพูดถึงเบตงก็อยู่ในเมืองของเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอย่าลืมอีกหนึ่งพื้นที่นะคะเพราะเบตงเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่กว้างเหมือนกันเราไม่ใช่มีแหล่งท่องเที่ยวแค่ในของตัวเบตงเท่านั้นแต่ถ้าคุณรู้จักอีกหนึ่งพื้นที่ที่นี่เหมือนวันนี้นะคะที่พี่ต้นได้พาคุณผู้ชมมารู้จักนั่นก็คือหมู่บ้านซาโฮรับรองเลยค่ะว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าได้มาแล้วจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ
เออช่วยเข้ามาพัฒนาให้หมู่บ้านเราอะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ขอยืนยันนะคะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมมาชมสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ หมู่บ้านสาโห่นะคะ แล้วก็สำนักสงฆ์สันติราชคีรีค่ะ อันนี้จะเป็นสถานที่ที่เป็นทางเลือกอีกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่จะ อ่า ยินดีต้อนรับทุกคนที่มาเยือนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะนอกจากจะเดินทางลำบากแล้วไฟฟ้าก็ยังไม่มีเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของในตัวของอำเภอเบตงแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับเมื่อมาถึงที่นี่นั่นก็คือความประทับประทับใจในส่วนของธรรมชาติแล้วก็ได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตที่สำคัญค่ะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านซาโฮแห่งนี้นะคะก็พร้อมต้อนรับทุกท่านเลยให้มาสัมผัสคุณต้องมาสัมผัสเองค่ะถึงจะหลงรักในส่วนของธรรมชาติของที่นี่ค่ะวันนี้นะคะพี่ต้นต้องขอขอบคุณค่ะพี่ดีนะคะที่ได้พามารู้จักอีกหนึ่งเช็คอินของหมู่บ้านซาโฮที่นี่
ใช่ค่ะ
ชุมชนแห่งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกด้านหนึ่งของอำเภอเบตงอำเภอที่ทุกคนคุ้นชินกับคำว่าเมืองเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวเมืองที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวกินในตัวเมืองอำเภอเบตงแต่ที่นี่ค่ะคือบ้านซาโฮชุมชนที่โอบล้อมไปด้วยทิวเขาชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติชุมชนที่อยู่บนยอดเขาสูงสุดเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่เขตแดนของไทยชุมชนที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่ที่นี่ค่ะมีมากกว่านั้นนั่นก็คือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบไว้ให้ที่สามารถอยู่อาศัยประกอบอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวสิ่งเหล่านี้ค่ะมันคือความสุขที่แท้จริงของทุกคนที่บ้านซาโฮชุมชนแห่งขุนเขาของตำบลธารน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาและที่นี่นะคะก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่บ้านซาโหมากมายค่ะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพี่ซ่อนนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้พามารู้จักอีกหนึ่งพื้นที่บนยอดเขาแห่งนี้พี่ซ่อนนะคะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยค่ะหากใครมีโอกาสมาเที่ยวเบตงอย่าลืมนึกถึงบ้านซาโหด้วยนะคะหากได้มาแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าอยากกลับมาอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ